ครับช่างต๋องพาซ่อมนะครับ วันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อม พัดลม hatari นะครับ รุ่นนี้ระบบ อัตโนมัตินะครับ อาการคือ เปิดแล้วมันหมุนช้านะครับ ใบพัดก็หมุน คล่องดีนะครับ ลองเปิดดูนะครับ นี่นะครับ speed หนึ่งนะครับ ช้าไหมครับ speed สองนะครับ ก็เร็วขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ช้านะครับ ทีนี้ช่างต๋องก็จะ ลองเปลี่ยน คาปาดูนะครับ หรือ C start นะครับ นี่ครับ ของ hatari เขาจะใช้ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ช่างต๋องก็เช็คแล้ว มันก็หมุนปกตินะครับ เดี๋ยว มาลองเปลี่ยน C กันเลยนะครับ เรามาลองเปลี่ยนกันเลยนะครับ ว่ามันจะหายไหมนะครับ เบื้องต้นนะครับผม นี่นะครับ ช่างต๋องก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเปิดลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะหมุนเร็วไหมนะครับผม กดสตาร์ทเลยครับ เห็นไหมครับ แรง แรงเลยนะครับผม เนี่ย เป็นอันว่าเนี่ยครับ นี่นะครับ การเปลี่ยน C start นะครับ ทำให้พัดลมแรงขึ้นนะครับตอนที่เรา จะเปลี่ยน C start หรือ capacitor นะครับ เราก็ต้องมาดูว่า พัดลม สิบแปด นิ้ว hatari เขาใช้เท่าไหร่นะครับ ใช้ หนึ่งจุดแปด อันนี้เขาเปลี่ยนมาผิดนะครับ เป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ อ่า สมัยนี้ถ้าเป็นมอเตอร์ สิบแปด นิ้วเล็กๆก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่อันนี้เป็นรุ่นเก่านะครับ เวลาจะเปลี่ยนต้องสังเกตว่า ตัวนี้มันหมุนคล่องไหมครับ ใบพัดนะครับ แกนไม่ติดบูชไม่ติดนะครับ รับรองเปลี่ยนแล้วหายแน่นอนครับ ถ้ามอเตอร์ไม่ช็อตรอบนะครับสำหรับ